การรู้ปฏิจจสมุปบาท ไม่เกี่ยวกับการบรรลุอภิญญาเลยก็ได้ ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่เวฬุวัน อันเป็นที่ให้เหยื่อแก่กระแต ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าและภิกขุสงฆ์ มีประชาชนเคารพนับถือบูชา สมบูรณ์ด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานะเภสัช ส่วนพวกปริพาชกผู้เป็นอัญญเดรัจฉีอื่นไม่มีประชาชนเคารพนับถือบูชา ปริพาชกผู้หนึ่งชื่อสุสีมะ ได้รับคำแนะนำจากศิษย์ให้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อเรียนธรรมมาสอนประชาชน โดยหวังจะให้พวกตนมีประชาชนเคารพนับถือและสมบูรณ์ด้วยลาภสักการะบ้าง สุสีมะปริพาชกนั้นจึงเข้าไปขอบวชกับพระอานนท์ พระอานนท์ได้พาไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับสั่งให้บวชให้แล้ว สมัยนั้นภิกขุจำนวนมากพากันพยากรณ์อรหัตผลในสำนักพระพุทธเจ้า พระสุสีมะได้ยินข่าวจึงเข้าไปถามพวกภิกขุเหล่านั้นถึงเรื่องการพยากรณ์ความเป็นพระอรหันต์ เมื่อภิกขุเหล่านั้นรับแล้วจึงได้ถามภิกขุเหล่านั้นต่อไป ถึงการบรรลุอภิญญาต่างๆคือ อิทธิวิธีทิพโสต เจโตปริยญาณปุเพนิวาสานุสติ ทิพจักขุ และอารูปวิโมกข์ เมื่อภิกขุเหล่านั้นกล่าวว่าไม่ต้องบรรลุอภิญญาเหล่านี้ด้วยก็บรรลุความเป็นพระอรหันต์ได้ด้วยปัญญาวิมุตติ พระสุสีมะจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วทูลเล่าเรื่องที่ตนสนทนากับภิกขุทั้งหลายให้ทรงสดับ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนสุสีมะ ธรรมทิฏฐิญาณเป็นสิ่งที่เกิดก่อน ญาณในนิพพานเป็นสิ่งที่เกิดภายหลัง พระสุสีมะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ยังไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเนื้อความแห่งภาษิต ที่พระผู้มีพระภาคตรัสแล้วโดยย่อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ขอประทานโอกาส ขอพระผู้มีพระภาคจงตรัสซึ่งเนื้อความนั้น โดยประการที่ข้าพระองค์จะพึงรู้อย่างทั่วถึงซึ่งเนื้อความแห่งภาษิตที่พระผู้มีพระภาคตรัสโดยย่อนี้เถิดพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอจะรู้อย่างทั่วถึงหรือไม่ก็ตาม ธรรมัตถิติญาณก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดก่อน และญาณในนิพพานเป็นสิ่งที่เกิดภายหลังอยู่นั่นเอง ดูก่อนสุสีมะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรแลหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นเป็นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นไม่สมควรเห็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอจะรู้อย่างทั่วถึงหรือไม่ก็ตาม ธรรมัตถิติญาณก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดก่อน และญาณในนิพพานเป็นสิ่งที่เกิดภายหลังอยู่นั่นเอง ดูก่อนสุสีมะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร เวทนา เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรแลหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นเป็นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นไม่สมควรเห็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอจะรู้อย่างทั่วถึงหรือไม่ก็ตาม ธรรมัตถิติญาณก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดก่อน และญาณในนิพพานเป็นสิ่งที่เกิดภายหลังอยู่นั่นเอง ดูก่อนสุสีมะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรแลหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นเป็นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นไม่สมควรเห็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอจะรู้อย่างทั่วถึงหรือไม่ก็ตาม ธรรมัตถิติญาณก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดก่อน และญาณในนิพพานเป็นสิ่งที่เกิดภายหลังอยู่นั่นเอง ดูก่อนสุสีมะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร สังขารทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรแลหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นเป็นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นไม่สมควรเห็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอจะรู้อย่างทั่วถึงหรือไม่ก็ตาม ธรรมัตถิติญาณก็ยังเป็นสิ่งที่เกิดก่อน และญาณในนิพพานเป็นสิ่งที่เกิดภายหลังอยู่นั่นเอง ดูก่อนสุสีมะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรแลหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นเป็นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นไม่สมควรเห็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะเพราะเหตุนั้นแหละในเรื่องนี้ รูปชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีอยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม รูปทั้งหมดนั้น อันเธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ ดูก่อนสุสีมะเพราะเหตุนั้นแหละในเรื่องนี้ เวทนาชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีอยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม เวทนาทั้งหมดนั้น อันเธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ ดูก่อนสุสีมะเพราะเหตุนั้นแหละในเรื่องนี้ สัญญาชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีอยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม สัญญาทั้งหมดนั้น อันเธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ ดูก่อนสุสีมะเพราะเหตุนั้นแหละในเรื่องนี้ สังขารทั้งหลายชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีอยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม สังขารทั้งหลายทั้งหมดนั้น อันเธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ ดูก่อนสุสีมะเพราะเหตุนั้นแหละในเรื่องนี้ วิญญาณชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีอยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม วิญญาณทั้งหมดนั้นอันเธอพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ ดูก่อนสุสีมะ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในสังขารทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะความคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้วดังนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อันเราอยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะเธอเห็นว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชรามรณะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เธอเห็นว่าเพราะมีความดับแห่งอวิชชาจึงมีความดับแห่งสังขารทั้งหลายดังนี้ใช่ไหม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมบรรลุอิทธิวิธีมีประการต่างๆเหล่านี้บ้างหรือ คือผู้เดียวแปลงรูปเป็นหลายคนหลายคนเป็นคนเดียว ทำที่กำบังให้เป็นที่แจ้งทำที่แจ้งให้เป็นที่กำบัง ไปได้ไม่ขัดข้องผ่านทะลุฝาทะลุกำแพงทะลุภูเขาดุดไปในอากาศว่างๆผุดขึ้นและดำลงในแผ่นดินได้เหมือนในน้ำเดินได้เหนือน้ำเหมือนเดินบนแผ่นดิน ไปได้ในอากาศเหมือนนกมีปีกทั้งที่ยังนั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ ลูบคลำพระจันทร์และพระอาทิตย์อันมีฤทธิ์อานุภาพมากอย่างนี้ได้ด้วยฝ่ามือ และแสดงอำนาจทางกายเป็นไปตลอดถึงพรหมโลกได้ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ย่อมได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ ด้วยทิพโสตธาตุอันบริสุทธิ์เกินกว่าโสตของมนุษย์บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นของบุคคลอื่นได้ด้วยใจ ว่าจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ หรือจิตปราศจากราคะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตมีโมหะ หรือจิตปราศจากโมหะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ชัดว่าจิตหดหู่ หรือจิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตถึงความเป็นจิตใหญ่ก็รู้ชัดว่าจิตถึงความเป็นจิตใหญ่ หรือจิตไม่ถึงความเป็นจิตใหญ่ก็รู้ชัดว่าจิตไม่ถึงความเป็นจิตใหญ่ จิตมีธรรมอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่าจิตมีธรรมอื่นยิ่งกว่า หรือจิตไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า จิตตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมั่น หรือจิตไม่ตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมั่น จิตหลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตหลุดพ้น หรือจิตยังไม่หลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตยังไม่หลุดพ้นดังนี้บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมระลึกถึงชาติก่อนได้เป็นอันมาก คือพึงระลึกได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างห้าชาติบ้างสิบชาติบ้างยี่สิบชาติบ้างสามสิบชาติบ้าง สี่สิบชาติบ้างห้าสิบชาติบ้าง ร้อยชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้าง ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดสังวัตตวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้นเราก็ได้มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้น เสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้มาเกิดในภพนี้ เราพึงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุทเทศบ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติ เลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทราม ได้ดีตกยาก ด้วยทิพยจักขุอันบริสุทธิ์ล่วงจักขุของมนุษย์ พึงรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า สัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ติเตียนพระอริยะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยะเป็นสัมมาทิฏฐิ ยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ดังนี้ เราพึงเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุปบัติ เลวประณีตมีผิวพรรณดีมีผิวพรรณทรามได้ดีตกยากด้วยทิพยจักขุอันบริสุทธิ์ล่วงจักขุของมนุษย์บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ เมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ เธอย่อมถูกต้องด้วยนามกายซึ่งอารูปวิโมกข์อันสงบ อันก้าวล่วงซึ่งรูปทั้งหลายเสียได้บ้างหรือ ข้อนั้นหามิได้พระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ คราวนี้คำพูดอย่างโน้นของเธอกับการที่เธอกล่าวบัดนี้ว่า ไม่ต้องมีการบรรลุถึงอภิญญาธรรมทั้งหลายเหล่านี้ก็ได้ ในกรณีนี้นี้เราจะว่าอย่างไรกัน ลำดับนั้นเองท่านสุสีมะหมอบลงแทบพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเศียรเกล้า แล้วได้กล่าวถ้อยคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โทษได้ท่วมทับข้าพระองค์แล้วตามที่เป็นคนพาลอย่างไร ตามที่เป็นคนหลงอย่างไร ตามที่มีความคิดเป็นอกุศลอย่างไร คือข้อที่ข้าพระองค์บวชแล้วเพื่อขโมยธรรมในธรรมวินัยที่พระองค์ตรัสดีแล้วอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคจงทรงรับซึ่งโทษโดยความเป็นโทษของข้าพระองค์ เพื่อความสำรวมระวังต่อไปเถิดพระเจ้าข้า เอาละสุสีมะ โทษได้ท่วมทับเธอผู้เป็นคนพาลอย่างไร ผู้เป็นคนหลงอย่างไร ผู้มีความคิดเป็นอกุศลอย่างไร คือข้อที่เธอบวชแล้วเพื่อขโมยธรรมในธรรมวินัยที่ตถาคตกล่าวดีแล้วอย่างนี้ ดูก่อนสุสีมะเปรียบเหมือนราชบุรุษจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแสดงแก่พระราชาแล้วกราบทูลว่า ข้าแต่เทวะ โจรนี้ประพฤติผิดแด่พระองค์ ขอพระองค์จงทรงลงอาชญาแก่โจรนี้ตามที่พระองค์ทรงพระประสงค์เถิดดังนี้ พระราชาทรงรับสั่งกะราชบุรุษเหล่านั้นดังนี้ว่า ดูก่อนบุรุษผู้เจริญท่านทั้งหลายจงไป จงมัดบุรุษนี้ให้มีแขนในเบื้องหลัง ให้มีการผูกมัดที่แน่นหนาด้วยเชือกอันเหนียว แล้วโกนศีรษะเสีย พาเที่ยวตระเวนตามถนนต่างๆ ตามทางแยกต่างๆด้วยกลองปนวะเสียงแข็ง พาออกทางประตูด้านทักษิณ แล้วจงตัดศีรษะเสียทางด้านทักษิณของนคร ราชบุรุษมัดโจรนั้นกระทำตามที่พระราชาได้รับสั่งแล้วอย่างไร ดูก่อนสุสีมะ เธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นต้องเสวยทุกขโทมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุไหมหนอ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูก่อนสุสีมะ บุรุษนั้นต้องเสวยทุกขโทมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุเพียงใด แต่การบวชของเธอเพื่อขโมยธรรม ในธรรมวินัยที่ตถาคตกล่าวดีแล้วอย่างนี้ นี้ยังมีวิบากเป็นทุกข์ยิ่งกว่ามีวิบากเผ็ดร้อนยิ่งกว่า แล้วยังแถมเป็นไปเพื่อวินิบาตอีกด้วย ดูก่อนสุสีมะ แต่เพราะเธอเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วทำคืนตามธรรม เราจึงรับโทษนั้นของเธอ ผู้ใดเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วทำคืนตามธรรมถึงความสำรวมต่อไป ข้อนี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้น ดังนี้แล